จัดเต็มทีมชาติไทยชุดใหญ่มาซาทาดะอิชิอิเอาจริงขอดับเบิ้ลแชมป์ปีนี้ให้กับทัพช้างศึกเปิดแผนทีเด็ดจัดตัวสูตรสำเร็จของโค้ชแดนอาทิตย์อุทัย สี่สามสาม งานนี้ไม่ต้องลองแล้วเอาจริงเว้ยส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ลงตัวสุดๆผสมสดใหม่เก๋าจะเป็นยังไงต้องติดตามทั้งหมดนี้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับข่าวของทีมชาติไทยหลังจากที่รอกันมานานนะครับตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วนะครับว่าตัวจริงของทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนะครับทุกท่านครับอ่ะแต่เดี๋ยวเราสรุปรายชื่อกันก่อนนะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยท่าน list ตามสโมสรมาเนี่ยนะครับรวมนะครับมี ยี่สิบหก รายชื่อด้วยกันนะครับซึ่งจากในประเทศของเราเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบสอง รายชื่อนะครับแล้วก็อีกสี่รายชื่อเนี่ยมาจากสโมสรอย่างต่างประเทศนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูภาพรวมกันก่อนนะครับในการประกาศครั้งนี้เนี่ยมีการให้ข่าวออกมาแล้วนะครับว่านักเตะบางรายเนี่ยอาจจะมีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้หรือยังไม่หายนะครับก็เลยไม่ได้ประกาศออกมานั่นก็คือเควินดีรมรัมนั่นเองนะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการเรียกชื่อมานะครับแต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บครับก็เลยถอนตัวออกไปแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็อาจจะสุ่มเสี่ยงนะครับก็เลยไม่ได้มีการประกาศรายชื่อของเจ้าตัวแต่อย่างใดนั่นเองขณะที่อีกคนนึงเนี่ยที่เล็งๆไว้น่าจะติดแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บก่อนที่จะประกาศรายชื่อนั่นก็คือวรวุฒิศรีสุภาผู้รักษาประตูของการท่าเรือนั่นเองนะครับก็เลยเป็นผลให้ทางด้านประตูจอมเก๋าอย่างกำพลเนี่ยกลับมามีรายชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนสโมสรที่ไม่ได้ส่งนักเตะมาในครั้งนี้หรือว่าไม่ได้มีเลยนั่นเองนะครับก็มีหลายสโมสรนะครับแต่ว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยก็จะมี บี จี ครับที่ไม่มีนักเตะส่งมาในครั้งนี้นะครับเมืองทองครับไม่มีรายชื่อนะครับประจวบครับที่อยู่อันดับสี่ก็ไม่มีรายชื่อเปิดเผยมาแต่อย่างใดนะครับนครราชสีมาครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่มีนักเตะเข้ามาสู่ทีมชาติไทยครั้งนี้หนองบัวพิชยะไม่มีครับเชียงรายไม่มีครับขอนแก่นไม่มีครับและนครปฐมก็ไม่มีนะครับรวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยก็หลายสโมสรนะครับต้องบอกว่าอิชิอิเขาก็เลือกมาตามนี้นะครับไม่มีถึงแปดสโมสรด้วยกันส่วนสโมสรที่ส่งมาเนี่ยเราก็จะแบ่งได้ตามนี้นะครับ บี ยู Bangkok จ่าฝูงเนี่ยมีสามรายนะครับบุรีรัมย์มีสามรายการท่าเรือมีห้ารายครับสุโขทัยมีหนึ่งรายนะครับราชบุรีมีสามรายนะครับอุทัยธานีมีสี่รายแทบจะยกแผงมาเลยนะอุทัยนะลำพูนครับสองรายแล้วก็ระยองเนี่ยมีหนึ่งรายนั่นเองที่ติดทีมชาติไทยในยุคนี้นั่นเองนะครับ อ่ะแต่ถ้าเรามาจัดระบบนะครับจัดระเบียบวิธีการเล่นของมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยแน่นอนครับคราวนี้เจอทีมในอาเซียนมันต้องเล่นเกมลุกซะส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับเพราะว่าหลายๆทีมก็มาตั้งรับแน่นอนเจอกับทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นครับนี่ครับตามหลักแล้วเนี่ยไม่หนีจากนี้ครับ สี่ สาม สาม หรือว่าจะปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามการยืนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าให้เริ่มต้นเลยเอาแบบชุดใหญ่จัดเต็มไฟกระพริบเลยนะครับใส่ได้เท่าไหร่ใส่นะฮะก็คือผู้รักษาประตูเนี่ยโอ้โหปฏิวัติคำใหม่แทบจะบอกได้เลยครับว่าแหมตอนนี้ต้องไว้ใจเป็น number one ครับของทีมชาติไทยไม่ว่าเกมไหนก็แล้วแต่ปฏิวัติคำใหม่มักจะโชว์ผลงานภายใต้การคุมทีมของอิชิอิได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับหมดคำถามครับคนนี้ฮะขณะที่แนวรับสี่คนเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยแบ็กซ้ายนะครับเนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยโชว์ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่ในมาตรฐานแล้วกันนะครับผมว่าทิตาธรน่าสนใจที่จะได้รับโอกาสต่อเนื่องในยุคของอิชิอิเพื่อที่จะขึ้นมาทดแทนในแบ็กซ้ายในอนาคตเรื่องของรูปร่างเรื่องของ speed เรื่องของรูปแบบการเล่นผมว่าอิชิอิน่าจะมองเห็นว่าเขาสามารถที่จะใช้ทิตาธรได้นั่นเองนะครับขณะเดียวกันครับที่ทางด้านขวาเนี่ยคงเป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือนิโคลัสมิเคลสันจาก โอ บี โอเดนเซ่นั่นเองนะครับคือต้องบอกเลยว่านิโคลัสมิเคลสันเนี่ยก็คือสุดยอดแบ็คขวาของเราแล้วแหละคลาสยุโรปนะครับนักเตะที่มีใจให้กับชาติทุกนัดทุกวินาทีขอเล่นตลอดนะครับซึ่งเขาโชว์ให้เห็นไงโดยที่เขามาทุกครั้งเขาเล่นเต็มที่ทุกครั้งและเขากระหายทุกครั้งนะฮะอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับขณะที่คู่กองหลังอยากเห็นมากๆนะครับนั่นก็คือโจนาธานเข็มดีคราวนี้เนี่ยโจนาธานเข็มดีภารกิจของเขานอกเหนือจากทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จแล้วส่วนตัวของเขาเองนั่นคือการสร้างนะครับภาวะผู้นำสร้างภาวะแนวรับตัวเอกนะครับหรือว่าคนที่จะต้องคอยควบคุมนะครับจังหวะจะโคนในการสกัดดัดตัดบอลนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างนะครับในอนาคตต่อไปเนี่ยก็คือโจนาธานเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นคราวนี้น่าสนใจว่าเจ้าตัวจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับขณะที่พรรษาน่าจะเอามาประคองแล้วก็ยืนคู่กันเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าให้ดูแล้วโจนาธานจับคู่กับคนอื่นความมั่นใจของโค้ชเนี่ย อาจจะมีไม่เท่าคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะเอาคู่นี้แหละตัวหลักนะครับขณะเดียวกันครับตรงกลางเนี่ยใช้กันมาตั้งแต่โอ้โหชิงแชมป์เอเชียนะครับและคิดว่าน่าจะใช้แบบนี้ด้วยเพราะว่าแน่นอนคราวที่แล้วเนี่ยเป็นกัปตันทีมและอีกคนหนึ่งก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วนั่นคือวีระเทพป้อมพันธ์นะครับของ บี ยู เนี่ยเข้ามาในครั้งนี้เติมเต็มทุกอย่างในแผงมิดฟิลด์ร่วมกับทางด้านของพีรดลฉ่ำรัศมีผมว่าพอมีเพื่อนร่วมเล่นแล้วเนี่ยมันจะดูไม่เคอะเขินมันจะดูไม่แบบเก๊กๆกลางๆผมว่าเป็นอะไรที่ลงตัวขณะที่ตรงกลางตัวรุกจับใส่ไปเลยนะครับสามารถสลับได้ด้วยนะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตรงนี้ก่อนเบนจามินเจมส์เดวิสผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนในแนวรุกแหละครับน่าสนใจตรงนี้ที่สุดเลยว่าเบนจามินเจมส์เดวิสถ้าหากถูกจับลงตรงนี้จะโชว์ศักยภาพได้ไหมและถ้าโชว์ได้ มันจะมีตัวทดแทนทันทีเลยนะครับหรือไม่ก็อีกมุมหนึ่งคือสุภโชคสารชาติมายืนตรงนี้ปั้นเกมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมิติหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่มันก็จะเป็นรูปแบบในการหมุนเวียนกันไปนะครับเนี่ยในแนวรุกก็อาจจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาทางด้านซ้ายนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วจับมายืนทางด้านซ้ายอาจจะไม่โชว์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าจับซ้ายคราวที่แล้วไม่แน่คราวนี้ก็จะจับเหมือนเดิมหรือไม่ก็เอาลงมาตรงกลางได้แต่พอเอาลงมาตรงกลางเนี่ยก็ต้องหาอนันต์ขึ้นไปอันนั้นก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกเลยว่ามันทดแทนกันได้หมดอยู่ที่อิชิอิเขามองเห็นอะไรดีที่สุดนั่นเองนะครับแต่ถ้าให้ผมทายเนี่ยเอกนิษฐ์ซ้ายนะครับสุภโชคขวานะครับและหน้าเป้าเป็นสุพนัทเหมือนตานั่นเองครับต้องบอกเลยครับว่าชุดนี้ยิงกระจายเต็มเม็ดเต็มหน่วยใส่เต็มทุกคนเล่นด้วยกันได้คลาสบอลเท่ากันคือเรียกง่ายๆนะครับว่าเล่นบอลเนี่ยมันทันกันแน่นอนนะครับและอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าหากว่าสลับขึ้นมาจริงๆเนี่ยความลงตัวองค์ประกอบอื่นๆของการเรียกติดทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยมันค่อนข้างพลิกได้หลายหน้าผมมองอย่างนี้แล้วกันในแต่ละคนเนี่ยมันเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับสมมุติถ้าจับสุภโชคลงมาเอาเบนขึ้นไปขวาได้หรือจะกลางรับเนี่ยยังสามารถหมุนทางด้านของโอ้โหมีตัวแทนอย่างอัครพงษ์พุ่มวิเศษจากลำพูนนะครับหรือว่าจะเอาทางด้านวิลเลียมไวเดอร์เชอร์เข้ามาและยังมีตัวโจ๊กเกอร์อย่างวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญคือตรงนี้ผมมองว่าตรงกลางมันไม่ไม่มีความน่าเป็นห่วงเลยมันหมุนกันได้หมดนะครับส่วนริมเส้นเนี่ยก็ทดแทนกันได้จะเอาเอกนิษฐ์ปัญญาขึ้นไปจะเอาอนันต์ยอดสังวานนะครับสุภโชคสารชาติเบนจามินเจมส์เดวิสคือตรงนี้สามารถที่จะพุ่งซ้ายพุ่งขวาและก็ยังมีพาติกูสตาฟสันสุพนัทเหมือนตาทางออกข้างก็ยังได้ธีรศักดิ์เผยพิมายยืนหน้าเป้าก็ยังได้นี่แหละครับคือสิ่งที่ความหลากหลายของชุดนี้เนี่ยมันหมุนกันได้หมดผมว่าเป็นมิติที่โคตรน่าดูจริงๆนะครับและทีมชาติไทยชุดนี้ไล่ล่าแชมป์สมัยที่แปดในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนหนนี้นะครับที่สำคัญนี่จะเป็นดับเบิลแชมป์นะครับของทัวร์นาเมนต์ที่เกิดขึ้นในปีนี้นั่นเองนะครับของมาซาทาดะอิชิอิและที่สำคัญรายการนี้ไม่ต้องกลัวนะครับมี วี เอ อาร์ ทุกสนามนะครับป้องกันการเตะการเล่นนอกเกมและความเป็นธรรมมากที่สุดนั่นเองนะครับถ้าหากว่ากรรมการเป็นไปตามนั้นนะเพราะว่าเขาบอกว่ามีข่าวมาว่ากรรมการไม่ได้ใช้ชาติในอาเซียนแล้วจะใช้นอกอาเซียนหรือว่าเป็น third party นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาแล้วทริป วี ไอ พี สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดี เที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษและเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอนกินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนพร้อมออกเดินทาง หกถึงสิบสี่ มีนาคม หกแปด สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด